วันนี้ทุกคนก็คืออยู่ที่สวน อันนี้ก็คือตอนเย็นเราก็อยู่ที่สวนวันนี้แต่งมาแบบ แบบแต่งหน้าคนสาวจีนที่เขาชอบปัดแก้มตรงนี้เนาะ อันนี้ตลกใช้ eyeshadow peach peach I use eye peach eyeshadow โอเคเขาเรียกอะไร Chinese style เหรอ เป็นเป็นแบบ Chinese แต่แบบตรงนี้เนาะ คือแบบ เออเน้นแบบว่า white white face แล้วก็แบบ เป็นอ่าเขาเรียกอะไร <coughs> blush ตรงนี้ ไม่รู้ไม่ใครเห็นไหมไม่ได้โดนซ้อมนะเว้ย <laughs> ไม่ได้โดนซ้อมนะเออเป็นหน้าแดงๆ ฝันละเลื่อละเลื่ออันนี้สีปากก็สีออกชมพูแบบนั่น สีตาสีพีชโอเค ก็คือนั่นแหละ ประมาณนี้ทุกคนก็คือ เอออีบัว อีผัวแล้วก็ นั่นแหละ คือเก่า ก็ น้ำแดงเชอร์รี่ cherry juice กับอันนี้เบียร์โอเค ก็ประมาณนี้ คือแก ผัวก็บอกว่าจะฆ่าตัวตุยกูก็เลยต้องแบบว่า ก็เลยต้องแบบไม่ได้พูดอะไรมากเยอะ โอเค คือแบบต้องหุบปาก <laughs> ต้องหุบปากตัวเอง โอเค husband บอกว่าจะสู้ I I ก็ต้องแบบว่า อือฮึอืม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  go go <laughs> I can't say anything อือฮึก็คือแบบนะ ก็คือไม่ไม่ต้องคุยอะไรก็ดี <laughs> คือ <laughs> don't need to say anything ก็ good โอเค คือแบบนะ <coughs> ไม่ต้องคุยอะไรก็ดี คือกูก็ไม่เมื่อยสิ <laughs> ขำก็มาชุดนี้นะทุกคน โอ้ย ก็นี่แหละ สีสัน เออเขาได้ สีสันที่ประเทศลอนดอนที่ลอนดอนจะให้ดูเอารถเมย์ไม่มี มีแต่รถ อันนี้คือถนน ก็คือประมาณนี้ นี่ก็คือ มันก็ไม่ใช่ป่านะทุกคนมันไม่ใช่ป่าทางเดิน อันนี้ไม่ใช่ทางเดินนะ มันก็มีถนนมันก็กว้างอ่ะ มันกว้างกว่าในที่เราถ่าย โอเค เออ ประมาณนี้นี่ก็คือวันว่างตลอดหลังเลิกงานของผัว โอเค ก็ประมาณนี้ ก็ฉันก็ไม่มีอะไรหรอก เออ คือแบบน้อยใจผัวเมื่อเช้านี้ เออ ก็เลยแบบเนี่ยนั่นแหละ ก็ ก็คือเครียดผัวแหละ พูดง่ายๆ คือกดผัวมัน ทีนี้ผัวเหมือนสำนึกอะเออแบบผัวเหมือนสำนึกผัวก็เลยแบบไงไม่รู้อะเออ ไม่ใช่อะไรบอกว่าจะกลับไทยแล้วทีนี้ ผัวก็เลยแบบเหมือนแบบ สติคิดได้อะตอนแรก เพราะว่าเราถ้าเรากลับไทยอะเราไปขายของอะ คาดว่าเงินอะจะได้เยอะกว่านี้อะอือฮึรายได้ก็คงเยอะกว่านี้อะทุกคนเออ แต่ว่า นั่นแหละยังไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน หรือว่าเราอาจจะไปขายของที่ไทยแล้วก็ กลับมาที่นี่หรือยังไง เดี๋ยว มาแบบปีละครั้งที่นี่หรือไง ยังไม่รู้ตอนนี้โอเค ก็คือ ยังไม่รู้ชะตากรรมว่า <laughs> ยัง ยังไม่รู้ชะตากรรม <laughs> ตลกยังไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นยังไง อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน โอเค วันนี้อยู่ลอนดอนพรุ่งนี้อาจอยู่ไทยก็เป็นได้ โอเค ก็คือ โปรดติดตามตอนต่อไป โอเค